สวัสดีค่ะ
นี่
วันนี้เชฟมดก็พามากินนะคะ อาหารปักใต้นะคะ อาหารใต้บ้านเรานะคะเกาะสมุยนะคะ
นี่
อยู่ในตัวเมืองทรอนแฮมนะคะ เนี่ยค่ะหน้าร้านนะคะเอ่อหน้าร้านนี้นะคะ อยู่แถวร้านตรงไหนนะคะในตัวเมืองทรอนแฮมนะคะจำไม่ได้ว่ากาตาอะไรนะแต่ว่ามันเป็นร้านเก่าของร้านพาแรงนะคะ
ไปเลย เยี่ยม นี่นะคะเวลาเปิด
เพื่อนๆก็จะรู้กันนะคะ
นี่คือเกาะสมุย
เนี่ยค่ะลองมาชิมอาหารใต้เลยนะคะ มันมีบุฟเฟ่ต์นะคะ
Welcome
บุฟเฟ่ต์ขนมจีนด้วยนะคะ
มาแล้ว
อาหารจากปักใต้ของบ้านเราเองนะคะ พี่เขาเจ้าของร้านเป็นคนเอ่อเกาะสมุยนะคะร้านก็เลยชื่อเกาะสมุยคิดว่าประมาณนั้นนะคะ
ถ่ายร้าน
เนี่ยค่ะ อาหารนะคะ ขนมจีน วันนี้ก็มากินขนมจีนน้ำยากะทิไก่แล้วก็น้ำยาไตรปลานะคะผักไม่อันนะคะผักไม่อัน
เออ จ้ะ
เอ่ออร่อยมากๆเลยนะคะเอ่อก็กินไปจานนึงก็เอมไปนะคะ แล้วก็พี่ก็ตักเอ่อ
เป็นคลิป โปรโมทร้าน
อ่ากระดูกอ่อนคั่วกลิ้งนะคะมาให้กินกระดูกอ่อน
นี
กระดูกอ่อนแกงแกงเผ็ดนะคะ
่ให้ให้ มีพิซซ่าด้วยนี่มีหลายหน้านะคะ
กระดูกอ่อน ร้อยๆมากเลยแต่ว่ากินได้ไม่เยอะนะคะ แล้วก็ แล้วก็มีพิซซ่าด้วยนะคะเนี่ยค่ะ เมนูร้านอาหารผีกันนะคะ ก็ลงข้าวมาเลยนะคะใครอยากกินอาหารปักใต้อาหารไทยนะคะ
อาหารปักษ์ใต้
มีเนี่ยค่ะ ขนมจีนแกงไตปลาผสมน้ำยาตีนไก่นะคะ กะทินะคะ คั่วกลิ้งกระดูกอ่อนนะคะ เนี่ยค่ะ หน้าตานะคะร้อยนะคะลงเลยนะคะ เนี่ยค่ะ จานเบลเลอร์เลยนะคะ ก็คือว่าเอมลบบานไปนะว่าโนนยาวถึงโกนะคะ ถึงโกฮิตรานะคะ วันนี้มาเสิร์ฟของก็เลยแวะมาอุดหนุนแล้วก็แวะมาทานอาหารร้านปักใต้นะคะอร่อยมากๆเลยนะคะ แนะนำนะ ใครมาแล้วก็ไปช่วยอุดหนุนกันนะคะ ในร้านเอ่อ อยู่ในตัวเมืองท